ก็จริงๆซีซั่นนี้ก็จะมีความแตกต่างตรงที่ผู้ประกอบการจะมีหลายแบบนะครับ แล้วก็ขอเงินกันมาแบบโหดๆเยอะมาก <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูครับว่าขอมาขนาดไหนครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ มันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมีหลากหลายมากเลยนะครับ
ปีนี้คืออย่างอย่างที่บอกว่าหลังจากโควิด สิบเก้า นะฮะแล้วผู้ประกอบการก็เข้ามาเยอะนะครับหลากหลายทั้งทั้งนวัตกรรมทั้งเรื่องเอ่อเรื่องของสตาร์ทอัพทั้งอินโนเวชันมีครบเลย และมีโครงการใหญ่ ๆ เข้ามาด้วย แล้วก็พอซีซั่นนี้พอผู้ประกอบการดี Shark เองก็ต้องแย่งกันแข่งกัน แล้วก็เพื่อจะได้ผู้ประกอบการมาเป็นของตัวเองนะครับ ทางรายการก็เลยคิดเอ๊ะคิดอะไรไม่ออกก็เลยต้องมีเขาเรียกว่า golden ticket เข้ามาให้เราแข่งขันกันโดยแต่ละซีซั่นเนี่ยในซีซั่นหนึ่งก็มีใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับโดยกติกาเนี่ยก็คือหมายความว่าสมมติ Shark ทุกท่านเนี่ยเสนอราคาเท่ากันหมดเลยนะครับเถอถ้าเกิดหรือมากน้อยก็แล้วแต่สู้ไม่ได้ทุกคนเนี่ยจะได้จะได้โชว์สิทธิ์ Golden Ticket หนึ่งครั้ง ในการที่จะแย่งสิทธิ์อันนั้นขึ้นมา แล้วต่อหนึ่งครั้งเนี่ยจะต้องเพิ่มเงินจากที่ผู้ประกอบการเสนอเนี่ยครั้งละ ห้าหมื่น บาท อย่างต่ำอย่างต่ำนะฮะแล้วก็จะจะจะแข่งขันกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจะจะจบ เพราะนั้นการลงทุนปีนี้เท่ากับซีซั่นเดียวเท่ากับที่สามมาที่ผ่านมาสามซีซั่นเนี่ยรวมกันหมดยังไม่เท่ากับซีซั่นนี้เลยเพราะแข่งขันกันสูงมากครับ ลองดูกันครับ สนุกแน่นอน Shark นิต้านี่จะจะเทคโอเวอร์อย่างเดียวเลยครับ แกจะซื้อทั้งภูเขาเลย <laughs> เพราะว่าแกไม่แกว่าแกจะเทคโอเวอร์อย่างเดียวเลย Shark นิต้าก็ได้ไปหลายหลายหลายอันหนึ่งกันนะใช่ไหมยู
แค่อันหนึ่งเอง
อันหนึ่งใช่ไหมจะ tech เป็น tech นิต้าก็แข่งขันน่าดูเหมือนกันครับ
ก็คิดว่าซีซั่นนี้ก็ผู้ประกอบการก็หลากหลายนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผู้ประกอบการที่มารอบนี้ มีทั้งรางวัลงานวิจัยรางวัลเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจ
อืม
เรียกว่าชนะกันมาวางเนี่ยนอกจากเรียกว่าผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยถ้วยรางวัลเรียงกันคับคั่งเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ดี เพราะว่าทำให้เห็นว่าผู้ประกอบการไทยรายเล็กๆสตาร์ทอัพรายเล็กๆเนี่ยเวลาคิดเข้ามาเนี่ยคือคุณภาพเขาเนี่ยครบครันจริงๆ ซึ่งไอ้แบบนี้แหละก็เป็นจุดขายที่ทำให้ Shark แต่ละคนเนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะแย่งซื้อดีลแย่งผู้ประกอบการกันมากขึ้นนะคะ ก็คิดว่ารอบนี้ก็เลยคิดว่าสนุกมากมีหลากหลาย แล้วก็ถ้วยรางวัลครับ Shark ก็หลากหลายเช่นเดียวกันมีจำนวน Shark จริงๆ เพิ่มมากขึ้นวันนี้มี Shark ที่ไม่ได้มาพูดรวมตรงนี้ก็อีกหลายคนนะคะ Shark ก็มาหลากหลายแขนงทำให้ผู้ประกอบการมีโอกาสที่จะมี Shark ที่สนใจแล้วก็ลงทุนมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามดูกันค่ะ
บางที Shark ซีซั่นนี้งงมาเลยก็มีนะนั่งนั่งฟังอยู่งงเลยช็อกช็อกช็อกไปห้า
คือ คือขอกันมาเยอะมากตกลงไม่รู้ว่าข้างบนเป็น Shark หรือข้างล่างเป็น Shark แล้วตอนเนี้ย
โอ้ แล้ว
เออครับ
งงไปห้านาทีอ่ะเพราะว่าขอมาร้อยล้านอย่างเงี้ย
ซีซั่นนี้จริงๆก็เอ่อคิดว่าผู้ประกอบการ pitch ดีขึ้นเกือบเกือบทุกอันครับเทียบกับเอ่อหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาครับก็น่าจะเพราะว่ารายการ Shark Tank ก็มีมาหลายซีซั่นละแล้วก็มีให้ติดตามบนหลายๆช่องทางออนไลน์ใช่ไหมครับคนที่มาก็น่าจะมีโอกาสได้เหมือนได้ดูอ่าว่าที่ผ่านๆมาเป็นยังไงแล้วก็ได้ศึกษา Shark แต่ละคนบางคนมาก็นึก Shark ในใจมาแล้วนะหมายถึงว่าหมายถึงว่าก็ก็เตรียมมุมในการที่จะ present Shark มาก็ดีครับทำให้ทำให้การ pitch ดีแล้วก็กระชับมากขึ้นด้วยครับ
จริงๆเห็นด้วยครับ ถ้าเทียบกับซีซั่นที่แล้วนี่เห็นได้ชัดเลยว่าบริษัทที่มาเนี่ยคุณภาพดีขึ้นเยอะมากจริง ๆ ที่มา pitch แล้ว Shark ก็ซัดกันมากกว่าซีซั่นที่แล้วจริง
อืม
ๆ ไม่ไว้หน้ากันเลยนะครับ ก็เสียดายมีพลาดบริษัทดีๆหลายบริษัทไปให้กับอาจารย์ประพลนะครับก็
นะ
เสียดายไม่ได้ใช้ Golden Ticket นะครับ ก็จริงๆ อยากลงหลายบริษัทมากเลยนะครับ แล้วก็ดีใจที่มีผู้ประกอบมีผู้ประกอบการที่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้น มีบริษัทที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับในรายการของ Shark Tank ก็อยากจะจริงๆ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับทางบ้านถ้าใครมีบริษัทที่ดี มีไอเดียที่ดี มีทีมงานที่แข็งแกร่งก็อย่าลืมครับเรามีซีซั่นหน้าด้วยซีซั่นห้า ก็หวังว่าจะมีคุณภาพมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้ว Shark ก็ไม่ต้องเกรงใจกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซัดเต็มที่เต็มที่แน่นอนนะครับ
ผมว่าอาจารย์ประพลนะ คุยคุยจนรู้เลยว่าที่บ้านทำอะไรพ่อแม่ทำอะไร
เออ
มีลูกกี่คนอะไรเงี้ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบ
ไม่เรื่องเดียว ไม่เรื่องเดียวเป็นหลักครับ
อาจารย์เขาจะเน้นไปด้านนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ลงเงินไปเรื่อยๆนะอาจารย์
เออเออเออ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี limit เท่าไหร่ครับ
ก็อย่างที่บอกครับคือหลังจากที่โควิดนี่นะครับทุกคนก็พร้อมจะตื่นตัวแล้วก็พร้อมจะมาต่อสู้กับไอ้ที่มันปิดประเทศไปหลายๆปีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าซีซั่นนี้กรณีพิเศษว่าทุกคนเตรียมมาพร้อมเลยพร้อมที่จะลุกไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าพวกเราก็เลยคิดว่าก็สนับสนุนไปเรื่อยอย่างที่ทักเต้บอกแล้วว่าเราไม่รู้จะทำยังไงนะทุกอันดีหมดเลยแล้วก็เป็นโอกาสของเขาด้วยในการที่จะฟื้นในตอนหลังจากโควิดนี่นะเราช่วยอะไรได้ก็ช่วยโดยเฉพาะพวก SME และพวกที่อย่างที่บอกว่าพวกที่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยก็น่าสงสาร น่าสงสารแล้วก็พวกพวกเกษตรกรพวกเกษตรกรอย่างเงี้ยอ่ะเกษตรกร
เดี๋ยวตอนนี้อันนี้
แล้วก็คืออย่างที่บอกแบ่งเป็นสามสี่หมวดนวัตกรรมด้วยแล้วก็พวกคาร์บอนเครดิตด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยพวกนี้คือคือทุกคนมองเหมือนกันหมดครับมองเหมือนกันหมด
จริงๆจริงๆผมว่าผมว่าไอ้รายการ Shark Tank Thailand เนี่ยมันประตูมันเปิดเองเฉยเลย นะครับมันมันมันจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เรียนรู้จากสิ่งที่ Shark คิดนะครับแล้วก็จากมุมมองหลายๆอย่างที่เราพยายามจะทำให้เขาเห็นว่าเออถ้าเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการที่ดี หรือว่าการลงทุนทำธุรกิจที่ดีเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าหลายๆคนจะได้เป็นเกร็ดความรู้แล้วก็ไปพัฒนาใช้กับชีวิตประจำวันได้
อืม
อืมหรือว่าจริงๆคนดูอาจจะมาหมาย
ค่ะค่ะ
อ่า
ถึงว่าอาจจะฟังคนที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันแล้วเขามา pitch ก็อาจจะได้มุมมองไป ปรับปรุงธุรกิจตัวเองทั้งที่ไม่ได้มารายการ
ผลตอบรับคือคิดว่าถ้าในแง่ของผู้ชมผู้ฟังทางบ้านรายการก็น่าจะเป็นที่ฮิตแล้วก็ติดหูติดตาชาวบ้านมากขึ้นน่ะนะคะ ส่วนสำหรับถ้าในมุมมองของ Shark เนี่ยก็เรียกว่าผลตอบรับก็คือ Shark เนี่ยก็เข้ามาเรียกว่ามาร่วมงานอยากจะมาร่วมเป็น Shark กันมากขึ้น ซึ่งนั่นก็แน่นอนหมายความว่า Shark แต่ละคนเนี่ยได้เล็งเห็นโอกาสว่าเราได้มีสิทธิ์ที่จะเจอผู้ประกอบการดีๆที่อยู่ข้างในนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะแก้ข่าวให้อาจารย์ประพลนิดนึง เดี๋ยวเราจะมีซีมี อี พี ที่เรียกว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าแต่ว่าในในคำว่าที่มาของแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยคือว่าในการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยหนึ่งในองค์ประกอบหลักก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ประกอบการที่ คิดว่าดีในสายตาของ Shark คือหมายความว่ามีการที่จะสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ในระยะยาว ดังนั้นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีดราม่าเกิดขึ้น อย่างเช่นเรื่องของว่าการสัมภาษณ์ว่าครอบครัวที่มาที่ไปหรือว่าจุดมุ่งหมายชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไร
อ่า
เพื่อที่เราจะรู้ว่าอนาคตเรากับเขาเนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่าในฐานะหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้นอกจากมุมมองทางธุรกิจเนี่ยเราอาจจะได้เห็นความเป็นมาของชีวิตคนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพวกคนที่สู้ชีวิต
อืม
คนที่อาจจะสมบูรณ์มาอยู่แล้ว คนที่อาจจะมาเอาจริงๆอาจจะมาอยากจะมาโฆษณาเฉยๆเนี่ยเราจะเห็นผู้ประกอบการที่มุมมองส่วนตัวของเขาในความหลากหลาย เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามดู ถือว่าดูเรื่องราวชีวิตดีๆ ดูดูเรื่องราวชีวิตของนักสู้ที่มาอยู่ในรายการเราค่ะ ถ้าเกิด Shark ที่ลงทุนเราเราติดตามตลอดก็อย่างที่บอก ถือว่าอยู่กันเป็นหุ้นส่วนนะเราไม่ได้แบบว่าไปถือว่าไป take over หรือว่าซื้อกิจการเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เคยลงทุนมาเนี่ยเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดมีการติดตามผลงานมีการพูดคุยกัน แล้วก็เชื่อว่า Shark ทุกคนที่ได้ลงทุนไปก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้มีใครทิ้งผู้ประกอบการนะคะ
อย่างอย่างที่บอก SharkTank Thailand เนี่ยนะครับแตกต่างจากยุโรปอเมริกานะครับหรือที่อื่นนะใจอาเซียนเหมือนกันเนี่ยคือวัฒนธรรมของของเราเนี่ยนะส่วนใหญ่นักธุรกิจเราบ้านเราเนี่ยถึงแม้จะโตแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมาทำธุรกิจเพื่อจะมาหากำไรตรงนี้นะถ้าจะเห็นว่าในรายการส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเขาจะตำหนิด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยทำไมใจดีจังทำไมไปอะไรกันจริงๆแล้วมันเราก็คือเป็นวัฒนธรรมของเราคือช่วยเหลือช่วยเหลือผู้มีรายได้รายได้น้อยแล้วก็ผู้สตาร์ทอัพโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยผมดูบอกว่าเราไม่ได้เพิ่งมามาลงทุนกับเขาเพื่อเอากำไรแล้วธุรกิจเราก็มีอยู่แล้วเราช่วยให้เขาคือบอกรายการเนี้ย SharkTank Thailand เนี่ยจะช่วยผู้ประกอบการมากกว่าแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นกับผู้ให้กับผู้รับนะครับผู้รับคิดอย่างไรทำอย่างไรผู้ให้ให้อย่างไรเหตุผลในการให้ให้เพราะอะไรเพราะฉะนั้น SharkTank Thailand เนี่ยแตกต่างกันทั้งโลกเลยส่วนใหญ่เป็นการสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ให้กำลังใจซะมากกว่าถึงจะมีดราม่าเข้ามาเยอะนะครับแต่แต่ก็สุดท้ายคือธุรกิจก็คือธุรกิจก็ต้องไปด้วยกันนะครับนะครับ
นิชิต้าฝากอะไร
นิต้า
Oh dear.
เอ้ย
<laughs> นิชิต้าอยากบอกทุกคนที่มาที่ Shark Tank ถ้าเป็นไอเดียที่ดี แล้วก็มี valuation ที่ใหญ่มาก ก็ต้องเข้าใจด้วยเวลาคุณนิชิต้า offer แล้วก็ขอทั้งบริษัท เพราะเราจะได้เป็น
อืม
partner ที่ดีกัน แล้วก็จะได้ไว้ใจ ได้ไว้ใจเพราะถ้านิชิต้าถือหุ้นหมด แล้วคุณเป็นคนที่ทำงาน คุณก็ต้องยังต้องมาทำงาน แล้วก็นิชิต้าก็ถือหุ้น จนที่บริษัทมันก็ใหญ่ขึ้นเราก็ทำเงินกันด้วยกัน split แต่คุณนิชิต้าก็ต้องได้เงินกลับด้วย
อืม <laughs> ก็ถึงบอกธุรกิจคือธุรกิจนะฮะแต่ว่าก็ยังดูแลกันอยู่ไม่ทอดทิ้งไม่ทอดทิ้งเขาก็จะได้โน้ตฮาวได้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ได้ได้สิ่งที่เรียกว่าเขาไปหาที่อื่นไม่ได้นะกู้แบงก์ก็ไม่ได้ ไปขอยืมใครก็ไม่ได้ แต่แต่นี่เขามาที่นี่เพื่อต้องการผู้ใหญ่ใจดี
อย่างอย่างนั้นไปหาอาจารย์ประพลคนเดียว
แต่ผมที่หลังอยากคุณเต้นะ
ทัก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 ไปหลังไมค์ได้เลย
<laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องมารายการทักอาจารย์ไปเลย
แต่ก็อย่างที่บอกรายการเราเป็น Shark Tank นะคะ เราไม่ใช่โลมาแทง
ใช่
อ่
นะคะ <laughs> ก็
ไม่ใช่
ก็
า
นีโมแทง
จะต้องมี Shark ที่ ที่คิดอย่างนี้นะ เรามีเขี้ยวเล็บกันทุกคนนะคะ
อ่า
ค่ะ
จริงๆผมผมมองการลงทุนมีเหตุและผลนะครับ แล้วก็เราดูว่าไอ้การลงทุนเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนมาหรือเปล่า คือบางทีเราดูเป็น ซี เอส อาร์ อย่างเดียวก็ไม่ได้ ผมก็เลยบางทีมีความเป็นห่วงว่าถ้าทุกคนมาเป็น ซี เอส อาร์ อย่างเดียวหมดเดี๋ยวผมจะจะมีปัญหาครับ ไปที่อาจารย์ประพลเลยครับ น่าจะดีที่สุดครับในเรื่องของการช่วยเหลือ
ผมก็โดนชี้เป้าตลอดแหละครับ <laughs> เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมาเลย
ไม่แต่จริงๆคิดว่าเราต้องเราต้องมีส่วนผสมกัน เพราะว่าแน่นอนว่ามันมีหลาย ๆ ดีลที่เราอะลงทุนไปเพื่อที่ก็ต้องการช่วยเหลือผู้ประกอบการ แต่ถ้าอย่างนั้นรายการมันก็จะเป็นรายการ ซี เอส อาร์ ไป ทุกคนที่มาก็จะเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้คิดว่าธุรกิจตัวเองจะทำอย่างไรให้กำไร แค่คิดว่ามาหาเงินลงทุน ส่วนว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็จะไม่ได้คิดถึงตรงนั้น ซึ่งเราก็จริง ๆ ไม่ใช่ว่าเรามีเขี้ยวเล็บเพื่อที่ต้องการแบบทำให้ใครเลือดออกนะคะ แต่ก็เชื่อว่าไอ้เขี้ยวเล็บที่เรามีตรงนี้จะเป็นการช่วยกันลับคมให้ธุรกิจของคนไทยให้สตาร์ทอัพของคนไทยเนี่ยสามารถที่จะเจริญแล้วก็พัฒนาไปได้ยิ่งขึ้นค่ะ
ครับก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ
พูดให้ครบ
ฝากติดตาม Shark Tank Thailand นะครับซีซั่นสี่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ การันตีว่านอกจากจะได้ความสนุกแล้วนะครับ จะได้แรงบันดาลใจด้วยจากการดูครั้งนี้ แล้วที่สำคัญจะได้ความรู้ด้วย เป็น edutainment ที่ดีมากๆนะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ฝากช่วยกันติดตามซีซั่นนี้รับรองบริษัทมีคุณภาพมากขึ้นแน่นอนนะครับอ่าฝ่าฟันกันแต่ละ Shark เนี่ยดุเดือดมากขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วแน่นอน แล้วรับรองอันอันสุดท้าย มูลค่าเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยก็เยอะที่สุดในทุกซีซั่นรวมกันอ่า
อืมอ่า
โอ้ค่ะ
หลายร้อยล้านหลายร้อยล้าน
ขอบคุณมากนะคร
ขอบัคุณ
บ
คร
ค่ะ ฝากติดตามค่ะ
ับขอบคุณครับ